สวัสดีค่ะ สะระแหน่มีสรรพคุณบรรเทาและแก้อาการหวัดได้ มาฟังกันนะคะ สะระแหน่มีชื่อสามัญว่า Kitchen Mint หรือ Marsh Mint จัดอยู่ในวงกระเพรานะคะ เพราะว่ามีกลิ่นฉุน มีแหล่งกำเนิดมาจากแถบยุโรป หรือแถบเมดิเตอร์เรเนียนนั่นเองนะคะ มาดูประโยชน์ของสะระแหน่กันนะคะ ข้อ 1 ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ข้อ 2 กำจัดสารอนุมูลอิสระ ข้อ 3 ดับร้อนและขับเหงื่อในร่างกาย ข้อ 4 บำรุงและรักษาสายตาได้ ข้อ 5 ช่วยลดรอยคล้ำใต้ตาได้ ข้อ 6 บรรเทาอาการเครียด ข้อ 7 รักษาอาการปวดศีรษะหรือไมเกรนนะคะ ข้อ 8 แก้หน้ามืดตาลาย ข้อ 9 แก้หวัด น้ำมูกไหล หรืออาการไอได้ ข้อ 10 รักษาโรคหอบหืดได้ ข้อ 11 รักษาโรคหลอดลมอักเสบได้ ข้อ 12 ช่วยให้หัวใจแข็งแรง ข้อ 13 ลดอาการอ่อนเพลีย ข้อ 14 บรรเทาอาการเจ็บปาก เจ็บลิ้น หรือปวดคอได้ ข้อ 15 ช่วยห้ามเลือดกำเดาไหลได้ ข้อ 16 แก้แผลในปากได้ ข้อ 17 บรรเทาอาการปวดหู ข้อ 18 ระงับกลิ่นปากได้ ข้อ 19 ช่วยขับลมในลำไส้และช่วยย่อยอาหาร ข้อ 20 รักษาอาการท้องร่วง ท้องเสีย ข้อ 21 แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ข้อ 22 แก้จุกเสียดในท้องของเด็กได้ ข้อ 23 ลดการอาการหดเกร็งในลำไส้ ข้อ 24 รักษาอาการอุจจาระเป็นเลือดได้ ข้อ 25 ช่วยผ่อนคลาย ความกดดันของกล้ามเนื้อได้ ข้อ 26 ไล่ยุงและแมลงต่างๆได้ ข้อ 27 ช่วยรักษาต่อมไทรอยด์ ข้อ 28 แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยได้ 29 แก้อาการปวด ปวดบวม ผดผื่นคันได้ 30 ยับยั้งเชื้อโรคต่างๆ และแบคทีเรีย และยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายนะคะ มาดูคุณค่าทางโภชนาการของสะระแหน่กันนะคะ สะระแหน่ 100 กรัม จะมีพลังงาน 47 กิโลแคลอรี่นะคะ ประกอบไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ เช่น เบต้าแคโรทีน วิตามิน B 1 2 และ 3 นะคะ วิตามินซี แคลเซียม ฟอสฟอรัส และธาตุเหล็กค่ะ ขอบคุณ medthai.com และวิกิพีเดียนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามสิ่งใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ